ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่อยู่ไทยและอยู่ในเยอรมน,นีนะคะวันนี้เออเรามาทำขนมจีนน้ำยาตีนไก่แท้ๆทำเองเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ทำใหม่ๆเลยนี่นะคะนี่ค่ะ ขนมจีนยาตีนไก่ผักวันนี้ผักมีนิดเดียวผักมีไม่เยอะมีแตงแล้วก็ต้นหอมไปซื้อไปซื้อที่ซูเปอปร์มาร์เกต็ตแล้วมันมันไม่มีกะหล่ำแบบกรอบๆที่แบบบ้านเรามีแต่กะหล่ำ ไอหัวใหญ่ๆที่มันแข็งๆอันทมแม่อร่อยค่ะก็เลยไม่ซื้อมาได้แต่แต,แตงกินกับขนมจีนขนมจีนน้ำยาตีนไกน่ชอบมากเป็นน้ำยาป่านะคะวันนี้ขนมจีนน้ำยาป่าปลาวันนี้ใช้ปลาเป็นปลากระป๋อง ใส่กับปลากระป๋องนะคะเดีชิมดูอร่อยไหมฝีมือเราเองอืมเอ๊ออทำไมมันหวานหวานแสดงว่าหวานไอ้หวานน้ำปลาแนเนี<ๆ>่ยเลยจริงๆออกรสหวานเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่อชอบออก ออตตพอดีพอดีนะคะอือใช้ได้ฟรีม,มือเราโดมินิกขอน้ำปลาหน่อยครับ okay. มันจืดๆถ้าใส่น้ำปลาอีกนิดนึงก็จะแบบอร่อยมากอืมยังกระเชอนนมีมน้ำปลาที่พลดด้วยนะคะใส่น้ำปลาที่พลโด้เออ อืมอร่อยแน่แนกินแบบนี้เลยเราอยู่ต่างแดนเราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอะไรดัดแปลงได้ก็ดัดแปลงไปค่ะเพื่อความอร่อยเพื่อบรรยากาศสร้างบรรยากาศกินอาหารแบบ บ้านเราแต่ว่าไม่ร่อยเหมือนกินที่บ้านเราค่ะเพราะเครื่องมันไม่ค่อยครบอือืม,อมเติมน้ำปลาแล้วใช้ได้อืมโอเค โอ้เผ็ดอยู่นั้นเนี่ยใส่พริกใส่พริกไปสิบเม็ดใส่พริกแห้งไปสิบเม็ด พอหอมปากหอมคอพอืออร่อยน,นะ คิปทานขนมจีนน้ำยาตีมไก่ก็เผ็ดเยอะเดี๋ยวอีพหน้านะคะ,ะทำเมนูอะไรดีเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะฝาก like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด s u b ส c r i b e ให้ด้วยนะคะ เดียต้องพาเลาะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ